สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว เชื่อว่าคุณผู้ชมรายการคนไทยหัวใจเกษตรของเราเนี่ยนะคะคงเคยได้ยินแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะน้องมวย ซึ่งเป็นแนวทฤษฎีนะคะของในหลวงรัชกาลที่เก้าคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าแนวทฤษฎีนี้สามารถปฏิบัติได้จริง แล้วก็เห็นผลจริงค่ะพูดแบบนี้อาจไม่เห็นภาพ แต่ว่าวันนี้เรามีตัวอย่างของพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะที่น้อมนำแนวเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ แล้วสามารถมีชีวิตนะคะกับการทำการเกษตรอย่างมีความสุขและยั่งยืนด้วย ติดตามได้นะคะในช่วงนี้ค่ะ พัฒนาดินพัฒนาชีวิตกับกรมพัฒนาที่ดินค่ะ แนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงวางรากฐานให้แก่เกษตรกรนั้น ถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความสำคัญและเร่งขับเคลื่อนการดำเนินงานให้ทุกหน่วยงานในสังกัดเดินหน้าเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจแนวทางการจัดการที่ดินและน้ำอย่างยั่งยืนให้แก่เกษตรกร อย่างเช่นพื้นที่นายสุนทรสดใส หมอดินอาสาประจำตำบลไผ่ล้อมอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกที่เคยประสบปัญหาดินขาดความอุดมสมบูรณ์ทำให้ผลผลิตในพื้นที่เพาะปลูกไม่ได้ตามต้องการ รายได้ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายในครอบครัวเมื่อได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดิน จึงคิดที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำการเกษตรจากเดิมที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวคือข้าวมาทำการเกษตรแบบทฤษฎีใหม่
สมัยก่อนเมื่อก่อนที่ผมจะมาซื้อที่นี่เขาเป็นนานะครับขาดขาดน้ำนะครับพอพอเรามาซื้อนี่ มันเป็นที่ลุ่ม เราก็ ต้องมาขุดสระ ดินข้างล่างมันเป็นดิน ดินเหนียว ขึ้นมามันก็แข็งนะครับดินทึบอะ พอเราขึ้นมาเราก็ ใหม่ๆเราก็ไม่รู้จะทำไงเพราะว่า เราก็ไม่ถนัดการปรับปรุงบำรุงดินทำไปเรื่อยๆปลูกผักไปเรื่อยมันก็แคะแกนนะครับมันมันไม่ อ่าพูดง่ายๆว่ามันไม่ ไม่ไม่ค่อยโตนะครับ
ก็จากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะฮะท่านก็ให้แนวพระราชดำริไว้ว่า จากการที่นำทำทฤษฎีใหม่นะครับเราก็แบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆนะครับเช่น ส่วนที่หนึ่งมีน้ำนะฮะส่วนที่สองเป็นข้าวส่วนที่สามก็เป็นพืชไร่ไม้ผลนะฮะแล้วก็ส่วนที่สี่ก็คือ ในนั้นจะมีที่อยู่อาศัยคอกสัตว์อะไรอยู่ในนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้เนี่ย ก็จะเป็นการใช้ประโยชน์ที่ดินที่หลากหลาย
หลังจากที่นายสุนทรได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ รวมถึงวิธีการลดต้นทุนการผลิตด้วยการทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพจากกรมพัฒนาที่ดินแล้ว จึงได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่จำนวนแปดไร่สองงานของตน ออกเป็นพื้นที่สระเก็บกักน้ำ พื้นที่ปลูกข้าว พื้นที่ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชผัก และที่อยู่อาศัย ปัจจุบันสร้างรายได้หมุนเวียนในครอบครัวกว่าปีละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ทฤษฎีใหม่ที่พระองค์ท่าน ได้สอนมานี่ผมน้อมนำมามาทำเนี่ย รู้สึกดีมากเลยครับรายได้ก็ วันหนึ่งก็มีรายได้ที่ขายผักอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับได้วันละห้าร้อยบาททำงานโรงงานสมัยก่อนเงินเดือนมันน้อยครับวันละร้อยกว่าบาท ก็ มันก็พออยู่ได้นะครับแต่ถ้าเรามาทำเศรษฐกิจพอเพียงอย่างนี้อย่างพระองค์ท่านเนี่ยอยู่ได้ยั่งยืน
กรมพัฒนาที่ดินเราจะมุ่งเน้น ปรับปรุงโครงสร้างอย่างเช่นเราใช้สารเร่งพอดหนึ่งสารเร่งพอดสอง ซึ่ง ทำน้ำหมักชีวภาพนำเศษผักผลไม้ที่เหลือใช้ อยู่ในครัวเรือน นำมาหมักแล้วก็เป็น ฮอร์โมนที่จะไปฉีดพ่น
อย่างไรก็ตามนอกจากที่นายสุนทรจะนำความรู้ที่ได้รับมาปรับเปลี่ยนวิธีการทำการเกษตรจนสามารถสร้างรายได้จุนเจือครอบครัวแล้ว ยังได้แบ่งปันองค์ความรู้ที่ได้รับให้กับเกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยการเปิดพื้นที่ของตนเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน ภายในประกอบไปด้วยฐานการเรียนรู้ต่างๆ อาทิ จุดสาธิตการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ จุดสาธิตการทำน้ำหมักและปุ๋ยหมักจากสารเร่งซูเปอร์พอดอสูตรต่างๆ รวมทั้งจุดสาธิตการปลูกแฝกริมขอบบ่อเพื่อยึดหน้าดิน ทั้งนี้ก็เพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่มีพระราชประสงค์ให้เกษตรกรไทยสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน
เกษตรทฤษฎีใหม่นะคะจะสามารถทำให้เกษตรกรนั้นมีอาหารบริโภคอย่างเพียงพอนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยมีรายได้ตลอดทั้งปี
ค่ะ
และที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะก็สามารถที่จะนำเอาองค์ความรู้นะคะจากกรมพัฒนาที่ดินในการลดต้นทุนการผลิตนะคะแล้วก็สามารถที่จะมีในเรื่องของรายได้และมีเรื่องของอาชีพได้อย่างยั่งยืนด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วทำการเกษตรให้มันหลากหลายนะคะ
อืม
เราจะได้มีรายได้หมุนเวียนกันตลอดทั้งปีค่ะ
ค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ที วี วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ปุ๊กกับมุ้ยพร้อมด้วยทีมงานลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้เช้า สวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยเราการทำงานร่วมกันหรือการประเมินสถานการณ์ร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องการใช้น้ำนะครับได้ประเมินว่า ในปีหน้าเนี่ยนะครับเราควรจะมีน้ำหรือว่าคาดการณ์น้ำ ที่จะเก็บไว้สำหรับปีหน้าเลยนะไม่ใช่ปีนี้นะครับปีนี้นี่ได้ชี้แจงกับผู้สื่อข่าวหลายครั้งแล้วนะครับว่าเรามีความมั่นคงใน ลุ่มน้ำหรือว่าในพื้นที่เขตชลประทานเนี่ยเราค่อนข้างจะมั่นใจว่าเรามีความมั่นคงนะครับในการที่จะดูแล พื้นที่ในเขตชลประทานได้